ชุดบำรุงหลังตัดยอดแตงโมหน้าร้อนก็ไม่กลัวนะครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมทั่วประเทศทุกท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง FC ชาวลาวและกัมพูชานะครับ และ พี่น้องเกษตรกรทั่วโลกเลยนะครับที่ฟังภาษาไทยเรื่องเนาะนะครับโดยกดซับได้นะครับเป็นเสียงซับกาวนะครับวันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับใครที่อยากปลูกแตงโมแบบนี้ได้นะครับ สิ่งที่เรานำมาเสนอนั้นนะครับผมแดนอีสานการทำเกษตรและบริษัทเทียนชัยเกษตรนะครับ เป็นตัวแทนร้านขายปุ๋ยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆให้กับพืชทุกชนิดนะครับพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นทุกท่านควรจะรู้ก่อนว่าเราควรจะ ปรึกษาที่ไหนดีนะครับไม่ใช่ว่าเราปลูกมาเนี่ยเราไม่มีที่ปรึกษาแล้วเราไปเจออะไรนะครับ ขวดเดียวงามเวอร์ใช่ไหมครับไม่ได้มีครับการเติมเต็มเท่านั้นครับผมพี่น้องเกษตรกรนะครับ เดี๋ยววันนี้ได้ฟังเสียงของ FC เรานะครับในการแนะนำนะครับว่า พืชระยะไหนนะครับวันกี่วันเท่าไหร่นะครับต้องขอบคุณ FC ท่านนี้มากนะครับที่ใช้บริการมาแล้วนะครับ 3-4 ปีนี้ต้องขอบคุณมีอย่างสูงเลยนะครับ ให้ทุกท่านดูเป็น guideline ครับ ดูเป็นแนวทางในการปลูกนะครับเราต้องอยู่คู่กันครับร้านขายยากับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเรานะครับ ถ้าไม่มีเรา ท่านก็จะ อาจจะคำหน้าคำหลังและก็ไม่ได้อย่างนี้ครับมือใหม่ทุกคนต้องได้แบบนี้ครับที่เข้ามาเทียนชัยเกษตรนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่เราอยากจะนำมาเสนอนะครับชุดบำรุงหลังตัดยอดแตงโมนะครับแล้วก็เป็นแนวทางให้พี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่ไม่รู้เลยว่าจะปลูกยังไงหรือปลูกมานานแล้วไม่เคยสำเร็จหรือมีแต่โรคมีแต่ปัญหา นะครับแก้ยังไงไม่รู้เลยเจ๊งหมายความว่าไงครับ ทุกวันนี้ต้นทุนสูงครับพี่น้องเกษตรกรปุ๋ยเนี่ยขึ้นนะครับ ปีนี้ต้องยินดีกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับที่ แตงโมแพงต้องแพงนะครับเพราะว่า ปุ๋ยเนาะอะไรแต่ละอย่างมันปัจจัยสำคัญมากเพิ่มเติมมาและสิ่งสำคัญเมื่อเราปลูกเราต้องได้เท่านั้นครับพี่น้องเกษตรกร นะครับ เราดูแลซึ่งกันและกันนะครับต้องขอบคุณ FC ท่านนี้นะครับที่ให้ความไว้วางใจให้เราดูแลมาตลอดในการแนะนำสินค้าที่ได้สั่งซื้อกันออกไปนะครับ add ไปที่เพจ Facebook บริษัทเทียนชัยเกษตรครับทุกท่านครับ ว่าแม่ครับมันคือเป็นวิทยาทานนะครับสิ่งที่ผมทำนั้นผมคิดว่าเป็นความดีนะครับที่อยากเอามานำเสนอความจริงใจนะครับ ถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วไม่สำเร็จแบบนี้ไม่ต้องกลับมาอีกครับคุณพ่อแม่เพราะฉะนั้นความไว้ใจและความเชื่อใจ วันนี้รู้ได้ทำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรมวลมนุษยชาติและทุกๆคนที่ปลูกการเกษตรนะครับ ได้ค้นพบความเป็นจริงว่าเราต้องอยู่คู่กันครับร้านเคมีปุ๋ยเกษตรอินทรีย์หรือต่างๆนะครับ คู่กับ พี่น้องเกษตรกรเพื่อผลิตผลผลิตที่ดีให้กับ ผู้บริโภคนะครับ ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านเลยวันนี้เรามาฟังเป็น guideline นะครับจากพี่น้อง FC ของเราที่ใช้บริการนะครับว่า เขาจะบอกอย่างไรบ้างว่ายังไงนะครับ ความ สิ่งที่เรานำเสนอไปนั้น มันคือความจริงที่เราหนีไม่ได้ครับ เราต้องยอมรับตัวเองครับว่าเราไม่ได้เก่งที่สุดนะครับพ่อแม่ นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปฟังเสียงจาก FC เราดีกว่าครับเพราะอะไรท่านพูดเหลือเกินว่าเฮ้ย ตัดภาพตัดต่อไหมไปฟังเลยดีกว่าครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมแตงโมหน้าร้อนนะคะ ตอนนี้ก็อายุได้24วันแล้วค่ะ 24 วัน แตงโม 24 วันนะคะ ตัดยอดค่ะ ตัดยอดได้3วันแล้ว วันนี้วันที่4นี่เลยค่ะ ยอดก็ออกประมาณนี้เลย ยอดกำลังเดินค่ะ ยอดเริ่มเดินแล้ว ตอนนี้ก็ อากาศร้อนหนาวสลับกันนะคะ สภาพ ก็จะเป็นเช่นนี้เลยค่ะ ยอดกำลังเดินนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับคำปรึกษา ดูแลจากช่องแดนอีสานทำเกษตรนะคะ คอยให้คำปรึกษาแนะนำในการใช้ผลิตภัณฑ์ ในการดูแลพืช โรค ถ่ายรูปไปแล้วก็ปรึกษา โรคนี้โรคอะไรแบบเป็นแบบนี้โรคอะไรเป็นแบบนี้โรคอะไร เขาก็จะแนะนำปรึกษา ให้คำปรึกษาเรามาให้ใช้ยาตัวไหนบ้างใช้ยังไงบ้าง ผสมยาแบบไหนฉีดแบบไหนเขาแนะนำหมดเลยค่ะ บางคนไม่รู้ เขาจะแนะนำเรา ทุกขั้นตอนเลยนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาก็สามารถ เข้าไปชมได้นะคะช่องแดนอีสานทำเกษตร ใน YouTube ค่ะ แอดไลน์หาก็ได้เขามีเบอร์อยู่ ไม่ใช่หน้าม้านะคะเป็นเกษตรกรตัวจริงใช้ผลิตภัณฑ์จริงก็อยากแนะนำให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายนะคะคนที่ทำแล้วมันเกิดปัญหาค่ะ เราจะขาดทุนนะคะ ต้นทุนเราก็มีน้อยแล้วเราลงมือทำไปแล้วมัน เกิดปัญหาเงี้ยค่ะ เกิดปัญหาแล้วเราก็จะไม่ได้ผลผลิตก็จะลดลงก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอา ถ้ามีปัญหาเหมือนกันนะคะก็ เข้าไปปรึกษาเขาได้ค่ะเขาให้คำแนะนำอย่างดีเลยนะคะ สั่งยาก็จากร้านเทียนชัยค่ะ1 วัน 2 วันถึงค่ะ มียา ดีๆแนะนำ ให้ด้วยราคาก็ไม่แพงนะคะส่งเร็วค่ะ เราก็เขาแนะนำวิธีการใช้ยาแล้วก็ช่วยลดต้นทุนของเราได้ด้วยค่ะ ทำให้ต้นทุนของเรา ลดลงได้ นะคะเราก็จะมีกำไรเยอะขึ้นจากการทำเกษตรค่ะ
เป็นไงบ้างครับ หลังจากได้ฟังเสียงของ FC ลูกค้าของบริษัทเทียนชัยเกษตรนะครับ ทุกๆขั้นตอนนะครับสำหรับทุกท่านเลยที่ไม่เคยปลูกนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองนะครับ ทุกท่าน นะพี่น้องเกษตรกรความจริงครับ ต้องเป็นความจริงเท่านั้นครับ เราปลูกมานานก็ตามครับ แต่เกษตรกรมือใหม่ หลายๆคนต้องไปหยิบกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อลงทุนเพื่อ ทำการเกษตรนะครับ หลายๆคนคงเจ็บตัวคือเจ๊งหรือปลูกไม่สำเร็จ นะครับปลูกหลายครั้งก็ไม่สำเร็จไปฟังเสียงคำว่าไม่สำเร็จความกลัวคือความไม่สำเร็จครับพี่น้องเกษตรกรนะครับบริษัทเทียนเกษตรเปิดมาแล้ว50 กว่าปีนะครับ ครบวงจรครับเรื่องระบบน้ำอุปกรณ์ต่างๆจัดส่งสินค้าทั่วประเทศครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนี้ครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นได้เข้ามาเรียนรู้และดูไปด้วยกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเหมือนบุญนะครับที่ลูกได้นำมาเสนอนั้น มันจะเป็นบาปกับสิ่งที่ลูกนั้นมาพูดเท็จแน่นอนนะครับ ท่านใดที่เข้ามาสัมผัสครั้งแรกทุกท่านต้องทำได้แบบนี้เลยนะครับ4 ปี 3-4 ปีมานี้ครับที่ FC ท่านนี้ที่พี่ไม้นะครับผู้หญิงปลูกแตงโมผู้ค้าแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะครับ อยากได้แตงโมคุณภาพถ้าไม่อร่อยเนี่ย มาว่าผมได้เลยนะครับ การที่เราจะทำอะไรให้มีคุณภาพต้องมีจุดยืนครับพี่น้องเกษตรกรต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เรา มุ่งตรงไปที่ปรึกษานะครับ ต้องมีที่ปรึกษาเพราะฉะนั้นเรื่องการเกษตรทุกชนิดไว้ใจเราบริษัทเทียนเกษตรครับผมแดนอีสานการทำเกษตรเป็นลูกชาวนาเกษตรกรนะครับพี่น้องเกษตรกร สิ่งเดียวที่ผมหวังนั่นก็คืออยากให้สำเร็จแบบ FC ท่านนี้นะครับ ท่านใดที่ยังลังเลใจอยู่ครับอย่าช้าทีครับ ไม่มีขวดเดียวนะครับที่ว่างามเวอร์แล้วสำเร็จเลยไม่มีครับ พืชนะครับ ต้องการธาตุอาหารทั้งนั้นครับการเติมแต่งตามสภาพอากาศนะครับนี่แตงโมหน้าร้อนนะครับอัปเดตปัจจุบันนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับพี่น้องเกษตรกร วันนี้วันที่18 มีนาคมนะครับพี่น้องเกษตรกร นะครับอยู่ในช่วงจังหวะที่40 วันนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะสไลด์ลูกทิ้ง นะครับก่อนนะครับ ไปเอาแตงโม ที่ลูกคัดลูกไม่ต้องคัดเลยนะครับสะบัดลูกทิ้ง เอาไซส์ที่2นะครับมันจะได้แตงโมตรงร่องกลางเลยเราไม่ต้องไปคัดไซส์มันนะครับ เห็นไหมครับ แตงโมเขาปลูกเขาต่อท่อไม่เป็นเลยครับขอสร้างแรงบันดาลใจให้เลยนะครับอย่ารอช้าครับ อยากได้สินค้านะครับ add ไปที่เพจ Facebook บริษัทเทียนชัยเกษตร ว่าอยากได้ชุดหลังตัดยอดแตงโมนะครับ พี่น้องเกษตรกรถ้าเราอยากได้ตั้งแต่ชุดแรกขึ้นไปเลยก็สามารถปรึกษาเพิ่มเติมนะครับ กับแอดมินเพจบริษัทเทียนชัยเกษตรได้นะครับหรือโทรไปที่ 0955399242 ครับ เห็นไหมครับพี่น้องเกษตรกร ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่ายครับขอแค่เราเปิดใจนะครับ หลายท่านอาจจะใส่ขวดโค้กไปถือไปเนี่ยไปวางไว้ใช้ยาอะไรนั่นนี่ อย่าไปหลอกกันครับพี่น้องเกษตรกรบาปนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าครับพ่อค้าแม่ค้าดีก็มีนะครับ พ่อค้าแม่ค้าไม่ดีก็มีนะครับไปบอกเขา ไปบอกว่าแตงโม นะแตงโมปลอมใช่ไหม ถ้าปลูกกินเองเนี้ย เอ็กตาครับสมมติว่าเขาพูดว่าคนที่มาซื้อนะ ถ้าท่านพูดอย่างนั้นกับลูกสวนหรืออะไรเนี่ยถ้าเขาฟ้องท่านนะท่านจะ ได้เสียค่าปรับนะครับเพราะว่าในพันธุ์เขามีที่มาที่ไปนะครับพี่น้องเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้าอย่าหัวใสครับบางคนบางกลุ่มเลยอย่าเอาเปรียบกันครับพี่น้องเกษตรกร สำหรับท่าน ที่เป็นเกษตรกรนะฟังไว้ครับถ้าพ่อค้าแม่ค้ามาแนวนี้นะครับก็บอกไปเลย อัดเสียงที่เขาพูดไปเลยแล้วไปบอก บริษัทของเมล็ดพันธุ์นั้นได้เลยครับเอามันให้เละนะครับพี่น้องเกษตรกร มาพูดอย่างเงี้ยเพื่อตัดอะไรครับเพื่อตัด จำนวน ราคาแตงโมนะครับสมมติว่ามันแพงตอนนี้เขาแตงโมปลอมรีบอัดเสียงเข้าไปเลยนะครับพี่น้องเกษตรกร ไปเอาเขาเองแค่18,000นะครับ ถ้าท่าน เป็นอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยครับโดนกดขี่ข่มเหงกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าบางคนนะครับพี่น้องเกษตรกรผมแดนอีสานการทำเกษตรขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับและก็พ่อค้าแม่ค้าที่มีคุณธรรมจรรยาบรรณนะครับ เนี่ยครับคือ ผู้หญิงปลูกแตงโมนะครับทำไมต้องเป็นผู้หญิงปลูกแตงโมผมก็คิดว่าหลายๆท่านมองยังไงครับต้องจบเกษตรมาครับหรือว่ายังไงครับ เกษตรกรทุกท่านหลายๆคนที่ปลูกเนี่ยครับไม่มีความรู้เรื่องการใช้ตัวยาและผลิตภัณฑ์นะครับ มีแต่ความเชื่อเดิมๆจงลุกจากอดีตออกมาครับพี่น้องเกษตรกรถ้าอยากปลูกของสำเร็จ ทุกท่านที่เข้ามาพูดคุยกับผมนะครับไม่มีคนไหนที่ทำไม่สำเร็จหมายความว่าไงครับเราต้องพึ่งพากันครับ ถ้าท่านไม่ซื้อสินค้าจากเรา เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่า ให้เปรียบเสมือนว่าคุณพ่อแม่เป็น คนที่จ้างลูกทำงานเลยนะครับ ต้องขอบคุณ FC ท่านนี้มากครับที่เป็นส่วนหนึ่งให้กับกระบอกเสียง ให้กับพี่น้องเกษตรกร ทั่วประเทศที่อยากทำเกษตร เริ่มต้นเพียงครั้งแรกก็สำเร็จได้ครับไม่มีหรอกครับจะล่มไปล่มมามันคือการแก้ไขนะครับความเข้าใจและการปรับเปลี่ยน ไปใช้ในแต่ละพื้นที่ของเรานะครับผมแดนอีสานการทำเกษตรนะครับและ FC ทุกท่านต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่กำลัง ห้าวปลูกใหม่นะครับ ต้นทุนเราเนี่ยมันจะเสียไปโดยสิ้นเชิงเลยโดยเปล่าประโยชน์ถ้ามันเกิดปัญหานะครับโรคแมลงไวรัสเนี่ยความเข้าใจของทุกคนแทบจะไม่มีเลยครับรู้แค่ว่า ฟ้าสิบฟ้าสิบไปอย่างเงี้ยผมคิดว่า มันจะเหมือนอะไรครับ หลอกตัวเองนะครับว่าเราทำอะไรแล้วมันสำเร็จได้เลย แต่ที่นี่ครับมันคือการแนะนำนะครับ การให้บริการแล้วก็ดูแลให้กับ คุณพ่อแม่นะครับ ที่เป็นลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะครับ ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ตนเองครับใครที่ทำไม่ได้ปลูกไม่ได้มือใหม่มือเก่านะครับ ที่ทำไม่สำเร็จนะครับ เพียงเข้ามาพูดคุยกันและใช้บริการกันนะครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ อยู่ที่ว่าท่านนั้นจะเข้าไปเจอ คนประเภทไหนนะครับ แต่ที่นี่เปิดมาแล้ว50กว่าปีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ สนใจนะครับ สินค้านะครับ add ไปที่เพจ Facebook บริษัทเทียนชัยเกษตรครับครบวงจรตั้งแต่เริ่มปลูกจนเก็บเกี่ยวนะครับ ดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทาง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเรานะครับ และเพื่อ สิ่งที่เราปลูกเพื่อ เงินนำไปใช้จ่ายใช้ปลดหนี้ปลดสินและท่านที่ทำตามแนวทางแล้ว ยังไม่เคยล้มนะครับ ล้มแค่ว่าราคา ตอนนี้มันก็ต้องเพิ่มปริมาณแน่นอนเพราะว่าปุ๋ยมันแพงขึ้นครับพี่น้องเกษตรกรตามราคาตลาดนะครับ จะให้แตงโมราคาเท่าเก่าไม่ได้ดูปุ๋ยสิครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น พืชปัญหาปรึกษาเทียนเกษตรครับคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับ FC พี่มาที่ปลูกแตงโมนะครับ ผมจะทำเป็นคลิปเป็นช่วงให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ดูว่า เนี่ย ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ สามารถแบกเป้ได้ 25 ลิตร 6-7 เป้ เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ชายหรือว่าเป็น ผู้หญิงที่เราคิดว่าทำไม่ได้ อย่าไปเชื่อครับพี่น้องเกษตรกรจงลุกขึ้นมาจากความเชื่อเดิมๆนะครับ แล้วเราจะเห็นสิ่งที่มันเปลี่ยนนะครับ แล้วเราจะเห็นสิ่งที่มันเปลี่ยนแน่นอน ผมแดนอีสานการทำเกษตร สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม